ไอ้เหี้ยเกมที่แล้วมาเดี๋ยวก่อน
<laughs> กูอยากเป็นอีกว่ะสนุกดี
เป็นสนุกเว้ย
เออ Oh my head แต่รอบนี้กู innocent ว่ะเพื่อน
ผมเป็นผมพูดแค่นี้ว่าผมเป็น
ๆไอเล้งเป็นไอเล้งเป็นโหวตมัน
เป็นงั้นโหวตโหวตเลย
ก็มาดิ
โหวตเล้งโหวตเล้ง
ก็มาดิก็โหวตก็โหวตก็พูดแค่นี้ ก็โหวตมาก็โหวตมาก็พูดแค่นี้
Now it's
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
โอเอจุ๊บพี่ตาลพี่ตาล
เฮ้ย
พี่ตาลพี่ตาลมานี่มานี่มานี่
หืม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 
พี่มายืนนี่แล้วพี่กด E
หมดกูเล่นหมดอ่ะกูมี45วันไอ้สัส
ลองกด E
กดแล้ว
แน่แน่ๆกดแล้ว ไอ้พี่กด E ให้ดู
กดดิ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูพูดเลย
ก้อยเล้ง
พี่บอล 3A แข่ง 3A แข่งพี่บอล ก็โหวตดิคุณอยากโหวตก็โหวตก็พูดแค่นี้
เฮ้ยบูโน่ทำไรเฮ้ยบูโน่ทำไร บูโน่ทำไรอ่ะ
แอลทำไร
เฮ้ยดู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 
เครื่องไง
ทำ
ติดเครื่องไง
เอ้าฟันกันทำไม
ขวางกูดีนะ
เฮ้ยมึงเป็นปะเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นปะเนี่ยเฮ้ย
ก็มาดิก็โหวตดิก็โหวตก็พูดแค่นี้ก็โหวตก็พูดแค่นี้
กูว่าปาโอเป็น
พี่บอโอเป็น
รีบหากล้องถ่ายรูปดิคน
พี่โบเป็น
กูได้แล้วกล้องอ่ะกูบอกเลยใครมาแดกกูนะกูจะถ่ายรูปแชะแชะแชะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลยอะ
เฮ้ยมัน
กล้องถ่ายรูปเหรอกล้องถ่ายรูปเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยหาฟิวดิเอาฟิวไปเอาฟิวไป
ทาเป็น
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเอาฟิวไปใส่ดิใครเนี่ยหัวแดงอ่ะไอหัวแดงใครอ่ะเฮ้ย
มันเหยียบกับดักกูแล้วมันเป็นระเบิด
ไอ้เท่าเป็นไอ้เท่าเป็น
เฮ้ยหัวแดงใครอ่ะ เออไอเท่าเป็นไอเท่าอ่ะไอเท่าหัวงูอ่ะ
ไอ้เท่าเป็นมันเดินตามกูเดินตามกู
เฮ้ยไอหัวแดงใครอ่ะกูว่าหัวแดงเป็นอ่ะอมฟิวอ่ะหัวแดงอมฟิวอ่ะเฮ้ย
ไปไปไปประตูเปิดละ
ไปทางไหนวะ
ประตูเปิดละเฮ้ยพระบาทาเป็น
ชิบหายไปไงวะเนี่ยประตู
เป็น
เฮ้ยไปไงวะเนี่ยชิบหาย
แล้วมงไมค์ก็ไม่พูด
ตายเฮีย
โอ้ยกดอีพูดฮัลโหล
ประตูไปทางไหนวะ
เดี๋ยวโคตรดังอะ
โซต้องวอร์มก่อน
เฮ้ยประตูไปตรงไหน
ดูสีเหลืองดิ
อุ้ยกูจะตายกูว่ากูตายว่ะ
ไปขึ้นไป
กูหาทางไม่เจอ เฮ้ยกูหาทางไม่เจอจริง
พระพาทาทาเป็นกระดึกดำดื๋ย
เออพระบาทไอ้โหวตพระบาทาก่อนโหวตพระบาทาออก
เฮ้ยทางออกไปตรงไหนวะ
ว่าพี่แอลเป็น
ๆเรียบร้อย
เฮ้ยอย่ายิงดิ
พี่แอลเป็นพี่แอลเป็น
ใช่เหรอ
พี่แอลเป็นพี่แอลเป็น
ไว้ใจกูได้กูพูดแค่นี้ไว้ใจกูได้
น่าเห็นไหมเขาไม่ เถียงพี่บอลเขาไม่เถียงพี่ดูเขาไม่เถียง
กูไม่
ตอนนี้คือเราต้องทำอะไรอ่ะมันนับวิทำอะไรอ่ะ
เขาไม่เถียง
อะไรวะเลง
เขาไม่เถียงพี่บอล
อันนี้คือเรา หา
เดี๋ยวหาฟิวนะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
ฟาร์มของ
เลยไปเลยไปไกลเลยไปไกลเลยไป
อันนี้คือฟาร์มของ
มึงอ่ะกูว่ามึงอ่ะ
ไป ไม่ต้องเลยสองคนเลยไอ้เถ่า ไป
ไอ้เท่าหัวงูอ่ะไอ้เท่าหัวงูอ่ะกูว่าเป็น
ออกไปที่ เออ ไอ้เถ่าหัวงู
<laughs> พระพาตาทาพระพาตาทา
เดี๋ยวกูจะเดินตาม
เฮ้ยอย่ายุ่งนะเฮ้ย
พี่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียแปลงร่าง
ตะวันเป็นพี่ตะวันเป็นพี่ตะวันเป็น
เฮ้ยใคร
เฮ้ย
ฟัง
มีกล้องใคร
เฮ้ย
พี่ตะวันเป็นฟัง
กูมีกล้องกูมีกล้อง กูมีกล้องกูมีกล้อง
พี่ตะวันเป็น
ไอ้เล้งเป็นไอ้เล้งเป็นไอ้เล้งเป็น
พี่ตะวันกับพี่แอล
อะไร
ไอ้เล้งเป็น
พี่ตะวันกับพี่แอล
ไอ้เล้งเป็นไอ้เล้งเป็น
ไอ้เล้งเป็นไอ้เล้งเป็นเฮ้ยเล้งเป็น
พี่ตะวันกับพี่แอล พูดแค่นี้
ไอ้เหี้ยเล้งแปลงหน้าต่อหน้ากูเลยเล้งแปลงหน้าต่อหน้า
อ่ะเราคุณเอาอยากโหวตเอาโหวตเอาโหวตเอาดิเอาโหวตดิถ้าไม่ถูกอ่ะเอาดิเอาดิ พี่ตะวันกับพี่แอลเป็นกูพูดแค่นี้กูพูดแค่นี้
กูไม่ได้เป็น
ไม่เกี่ยวไม่ต้องคุณนะเป็นคุณอย่ามาปั่นผม
เฮ้ยผีอยู่ห้องนู้นผีอยู่ห้องนู้นไอ้สัตว์
ไม่ได้เป็น พูดแค่นี้
ที่รู้หัวน้ำเงินไม่เป็นอ่ะคนหนึ่งหัวน้ำเงินนี่ใครวะไอแอล
กูพูดแค่นี้
เออกู
ไม่เป็นไอแอลไม่เป็นมันอยู่กับพี่เมื่อกี้ไอเล้งไอเล้ง
พี่ตะวันเป็นพี่ตะวันแปลงร่างฟังพี่ตะวันแปลงร่างถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณก็บอกผมพูดแค่นั้น
ไอ้เล้ง ไอ้เล้งกับไอ้ เล้งกับไอ้ตะวัน
พี่ตะวันแปลงร่าง
เฮ้ยอะไรมั่วแล้ว
พี่ตะวันแปลงร่างไม่ต้องมาพูดไม่ต้องพูดเงียบปากไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เล้งกับประภาทา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล
เงียบไปไม่ใช่พี่แอล้เป็น
ว
พี่โอเอ้ยพี่บอลพี่แอลเป็นนะเมื่อพี่แอลเขาบอกพี่ตะวันไม่ใช่ทั้งพี่ตะวันแปลงร่างอ่ะ
ไอ้ กูเป็นอะไรกูเป็นอะไรตอน
อ้าวก็พี่ไม่ได้
ไม่สนไม่สน
แล้ว
เป็น
ไม่สนไม่สน
ตัว ตอนแปลงร่างสอง
ไม่สน
ไอตะวันอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
ไม่สน
ตอนแปลงร่างสองตัวกูอยู่
เช้ามาโหวตไอวันอ่ะกูพูดแค่นี้
ตะวันเป็นอ้าวแล้ว เออ
ไปมา
แล้วทำไมแล้วพี่แอลเขาบอกพี่ตะวันแล้วทำไมพี่แอลบอกที่พี่ตะวันไม่ใช่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ทำไมยก ไม่ให้ผม
ก็คนไม่ได้เป็น กูแปล
อ้าวยังไง ไม่รู้ไม่สนไม่สนไม่ต้องมาเถียงผมเห็นคุณแปลงร่างคุณดื้อดำดื๋ย
ไม่มึงอะ
แปลตอนแปลตรงไหน
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้อง อย่ากูเห็นมึงหัวหลานมึงแปลงร่างไม่ต้องมาพูด
<laughs> เออ
อยู่เฉยๆ ไม่ต้องพูด
เอ้ยมาเหยียบหน่อยมาเหยียบหน่อย
คุณไม่ต้องพูด
มาเหยียบหน่อย เหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อย
พี่ตะวันกับพี่แอลเป็นพี่ตะวันกับพี่แอลเป็น พี่บอล
กูเองกูเองกูบริสุทธิ์กูเอง
สวย
ตอนที่ไอเนี่ย ตอนที่
พี่ตะวันกับพี่แอลเป็น
แปลงร่างสองคนอ่ะกูยังอยู่กูบอกให้แค่นี้
ไอตะวันอยู่ไหนเฮ้ยไปโหวตมันดีไปโหวตไอตะวันดี หาตัวมันดี
โอ้ยเล้งก่อน ไอ้เหี้ยเล้ง
ไอเล้งเหรอ
กูไม่ได้เป็นกูบอกว่ากูไม่ได้เป็นเนี่ยมึงด่า
อย่าพี่ตะวันพี่โกหกเลยพี่
ถ่ายแอลเนี่ยอ่ะ
นั่นแหละทั้งคู่
เฮ้ย
เอ
เลยทั้งคู่เลย
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
๊ะ
เฮ้ยบูเบลไอเล้งไอเล้งไอเฮียเล้งไอเฮียเล้ง
เฮ้ย นี่เพื่อน
ไอ้เล้งเฉยดู ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่พี่บอลผมอยู่นี่พี่บอลผมอยู่นี่ผมอยู่ข้างหลัง
ไอเฮียเล้งเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมอยู่ข้างหลังนี่ผมอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงกูกลัวกูไว้ใจใครได้บ้างเนี่ยเฮ้ยมันมาเร็วมันมาเร็ว
อีเร็ว
พี่ตะวันเป็นพี่ตะวันเป็นพี่ตะว
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
มานี่
แต่ยิงกูทำไม
เฮ้ยไอ้เหี้ย แอลเร็ว
เปิดประตูเปิดประตู ประตูเปิดยัง
ๆมาแล้ว แอลมาแล้ว
กูลงแล้ว
โอ้มันแดก
หนีมาแล้วคนรักหนีมาแล้ว
หนีเหี้ยอะไร
เหี้ยแอล
ขอโทษบอลไอ้เหี้ย
กูชนะ
อะไรวะ มึงเหรอปะโอ
ใช่แล้วเพื่อน
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยปะโอ
บทผมดิบทผม
ไอ้เหี้ยปะโอ What the fuck
พี่ไม่สังเกตพี่โบนั่งเงียบทั้งเกม
ไอ้เหี้ยอย่างพีค
ขอโทษบอล
ดู
แดกกูก่อนด้วยไอ้เหี้ย
มันโกหกแบบ กูงงอ่ะคือขนาดนี้
เอ้ยแล้วถ้าเกิดเอาเข็มฉีดยาฉีดผีได้ปะ
เฮ้ยแต่ตอน
ได้
เอ้างั้นเมื่อกี้กูฉีดก็ได้อะดิ
มันรวมกันอยู่
ใช่ใช่
โอ้โหกูไม่รู้
ไม่เกี่ยวพี่อะแปลงร่างผมเห็นพี่อะแปลงร่างเลยตัวแรกเลย